สำหรับวันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเมืพากันสมาทานพระรัตนตรัยแล้วต่อไปอให้โกรตั้งใจศึกษาธรรมะปฏิบัติเพื่อความสุขของจิตต่อไปสำหรับการที่จะศึกษาต่อก็ขอทบทวนต้น เป็นการแนะนำตามวิธีการปฏิบัติที่แท้จริงเพื่อการปฏิบัติเป็นกรรมาฐานจริงๆที่เขาทำกันได้เมื่อเริ่มใหม่ๆเขาจะระทวนจากของเก่าไปก่อนพยายามทรงอารมณ์จากของเดิมที่ได้แล้วตามลำดับไปถึงที่สุดที่เราเพื่อได้แด้วจริงจะทำต่อในสำหรับวันนี้ก็คือขอเตือน ให้ท่านอย่างายตามนึกถึงสติสมปจัญญาซึ่งเป็นอันดับแรกที่เราพึงปฏิบัติในเบื้องตน้นที่สมบัมติสมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าก,กล่าวว่าจงกําหนดรู้ลมให้ใจเข้าหาใจออกนี่หมายถึงว่าทรงสั่งสอนให้เราเป็นผู้มีสติสมปจัญญะอยู่เสมอสติบรว่าการเล็กนึกได้ว่าเวลานี้เรามีภาวะเป็นอะไร ลึกว่าเราจะทำอะไรสัมปชัญญะทราบดีว่ากิจนั้นเราทำแล้วหรือยังเมื่อรมจิตที่คิดว่าเราจะทำอะไรการนั้นที่เราทำมันควรหรือไม่ควรเราจะรู้ได้ด้วยสัมปชัญญะเมื่อกิตที่เราคิดว่าจะทํานี่สัมปชัญญะจะบอกได้เลยเพราะว่าอันนี้เป็นกรรมที่เป็นกุศลและกรรมที่เป็นอกุศลด้วยความดีด้วยความชั่ว ทำตัวให้ไม่ลืมสติสัมปจญญะนึกไว้ในด้านของความดีแลระมัดระวังความชั่วไม่เกิดพยายามรักษาอารมณ์ไม่ให้บกพร่องในด้านของความดีพยายามลดรอนความชั่วไม่เกิดขึ้นกับจิตเรียกว่าจริยาทั้งหมดท่ารมณ์ของจิตทั้งวาจาและกายเราจะต้องระมัดระวังคือใช้สติสัมปัญญะควบคุมอยู่ตลอดเวลา แต่จิตรงอยู่อย่างนี้นชื่อว่าอารมณ์เป็นสมาธิอันนี้เรามีแล้วหรือยังพวกเราเรามัตตวังกันรือเปล่าในการที่สององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแนะนำว่าเราจงเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ไม่ทำลายศีลด้วยตนเองไม่ยุยงบุคคลอื่นให้ทำลายศีลและไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทำลายศีลแล้ว โดยการที่ 3, สามทรงแนะนำให้รับนิบ่วอนห้าประการโดยการที่ 4, สี่มจิตที้เข้าถึงพรหมมิหารสี่เป็นปกติอารมณ์อย่างนี้ที่เราจะพึงเข้าถึงพระพุทธเจ้าที่ว่าเป็นการเข้าถึงเปลือกของศาส,สนาให้การอย่างนี้จิตของเราพร้อมบมดมวลบริบูรณ์แล้วได้อย่าง ถ้ายังไม่พร้อมก็ปรับปรุงใจให้พร้อมแต่ความจริงศึกษาจะมานานถ้าการอย่างนี้ไม่พร้อมชาตินี้จะเห็นจะไม่แคลเอาเวจีกันแน่ <c oughs> ในดับแรกที่มีความสําคัญคือสติสัสมปชัญญะแต่การอย่างนี้ไม่พร้อมก็แสดงว่าพวกเรายังไม่มีสติสมัมปชัญญะ ถ้าศึกษากันมาขนาดนี้ไม่มีสติสสมัญญะการรับฟังวันละหลายเวลาแต่กลายเอาหูเป็นหูอตา,าเป็นตากระทูหูเป็นหูกระ,ะรทะใกล้ตากระทู้ที่มันมองอะไรไม่เห็นหูกระทะมูอะไรไม่ได้ยินก็รู้สึกว่าจะไม่ทันแก่ความดีซะแล้ว ผลที่มันจะติดตามเข้ามาก็คืออารมณ์ที่เป็นอกุศลบกคร่องในสติสัมปชัญญะที่ควรจะต้องทบทวนไว้ตลอดเวลาและเพืการต่อไปองค์สมเด็จพระจอมตรกล่าวว่ามรต้นที่บุคคลเราจะเข้าถึงเป็นของง่ายนั่นก็คือมรณานสุสติกรรมฐา,านมีประจำใจหรือเปล่า พุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติกมาานศีลานุสติกรมฐทานเทวานุสติกมาทานหิริโล,ลตปะและอุปสม,มานุสติกมาทานก็คือการนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์อันนี้เรามีแล้วหรือยังศึกษากันมานานถ้ายังไม่มีก็รู้สึกว่าแย,ย่แก้ตัวไม่ทัน นี่กระทบทวนจิตใจไว้เสม,มอว่าอะไราที่เราจะพึงปฏิบัติในการต่อไปองค์สมเด็จพระสวสวัสด์แนะนำให้ใช้พรมวิหารสีให้เข้มข้นจนถึงอภัยทานที่กล่ามาเมื่อกี้นี้เป็นอาการของพระโสดาปฏิผลเมื่อทำจิตของตนให้เป็นอภัยทานความโกรธความพย่ำบายเกิดขึ้นมีความรู้สึกตัวไม่ถือโทษโกรธต่อไปให้อภัยแก่คนผิด ให้อภัยแจกบุคคลผู้คิดประทุษร้ายก็ไม่ถือโทษโกรธเขานพยายามกำจัดความโลภในจาคานุสติกรรมฐา,านพยายามพยายามกำจัดความโกรธโด,ดยอาศัยพรามมีหรรันจีมีความเข้มขน้นพยายามกำจัดความหลงให้ยิ่งกว่าพระโสโนดามขึ้นนอกจากจะนึกถึงความตายแล้วก็คิดร่ากายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่พ่อเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราสภาวะของร่างกายมีการสลายตัวเป็นที่สุดชีวิตไม,ม่สามารถจะคงทนต่อดตลอดการตลอดสมัยไปได้ถ้าเราอยาตายแล้วก็ตายอย่างคนดีเพื่ออยู่อยู่อย่างคนดีมาตายเป็นผีแล้วก็ตายเป็นผีดีอย่างนี้แปลกายเขาก็สกิทาคาผลอย่างนี้บรรดาทนานหลายทุกท่นทานทำได้แลว้วรือยัง แล้ได้ระดับไหนไว้กําลังใจของตัวไว้คือต้องทบทวนกันไว้เป็นปกติไม่ใช่กล้าไปข้างหน้าและผลลีมข้างหลังอาการของพวกเรามันมีอยู่ที่ศึกษาไปไกลแต่ว่าจริยาที่ทําไม่ได้อะไรเลยอันนี้มีอยู่รู้ตัวไว้มีหลายท่านด้วยกันยังไม่ได้อะไรเลยแม้แต่สติสมัยยัญญาขั้นต้นก็ยังไม่ได้ นี่บางทีเราจะนึกค้มคมบว่าสุดสายกันวันนานคุณจะไปสวรรค์ไปผมไปนิพพานแต่ถ้าโดยอาการที่ยงไร้สติสมชัญญาแล้วก็อย่าหวังเลยการเกิดเป็นมนุษย์นั่นก็ไม่มีทางจะเกิดเมื่อมีความรู้สึกอย่างนี้ตอนนี้กล่ามาเป็นได้ก็สกิทาคามีสำหรับพระสสดาบันก็ดี เรีวยว่าสกิทาคามมีพอดีพระพุทธเจ้ากล่าวว่าเป็นได้าอาทิศีนสิกษาเป็นผู้มีสินยิ่งบรรดาบรรเทาวความกวดความจ็บบาดบ้างตามสมควรเนื่อมาถึงอนายคามมีผลอารมณ์ทรงตัวในได้สมาธิคำว่าทรงตัวนี้ไม่ใช่หลับตาปิงลืมตาอยู่อารมณ์ความดีทรงตัวเป็นปกติแล้วก็มีความเข้มขน้น คือทรงอารมณ์เป็นฌานมีความหนักหน่วงในการทรงจิตนั่นก็คือมีความคิดเห็นตามความจริงในด้านสกายาติฐิ้าสุปกรัมมัฐานเห็นว่าสภาวะร่างกายของคนและสัตว์ทั้งหมดธรรมทุกทั้งหมดเต็มไปด้วยความสุกกระบร่วมกับวิปัสสนาญาณเห็นว่าสุกกระบแล้วก็รู้สึกว่าสภาพร่างกายของเราก็ดีของเขาก็ดี เกี่งในพลังธาตุสี่เข้ามาส่งกันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นและมีความเปลี่ยนแปลงไปทํำกลางม,มีการสลายตัวเป็นอนิสุทธ์มีความดังเกียดในร่างกายที่เรียกว่านิพพิทาย,ยานและมีลมเฉยในรดางกายมารมทั้งหมดที่เรียกว่าสังขารุปเปฆาย,ยานมีอารมณ์ส่งตัวไม่มีความรู้สึกในเกิดไม่มีความกระสันในเกิ แล้วก็ไม่ติดใจพอใจในรูปเสียงกลิน่นรสแม้แต่ไม่ใช่คนเป็นวัตถุก็ตามสีสันวรรณะที่เรียกว่าสวยเราเห็นเป็นของธรรมดาไปกลิ่นที่เรียกว่าหอมเราก็ไม่มีความรู้สึกในการติดใจรสสัมผัสในใดที่พึงเปน็นที่พอใจของผู้ตุชนคนธรรมาดาเรางดเว้นได้อารมณ์ไม่มีความรู้สึกในความต้องการ สำหรับความโกรธความเม็บบาดนั้นไม่เคยเั้มจิตแม้แต่ปฏิฆะอารมณ์ที่ไม่พอใจคือดมลังใจที่จะสร้างความสนุงให้เกิดความไม่พอใจกับวามมจายและจริยาของบุคคลอื่นที่ทําต่อเราอันนี้ก็ไม่มีเพราะศสยมีพราม,มหารสีเต็มภาคภูมิแล้วมีสิกามีกาสกายาทิฏฐิ มาูว่ามีความรู้สึกว่าสภาพแรงกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราอารมณ์ใจที่ทําให้เกิดความไม่พอใจกับบุคคลอื่นหรือที่บุคคลอื่นทําก็ให้เกิดกับเรารู้สึกว่าอารมณ์นั้นเป็นอารมณ์ของธาตุมันเป็นอารมณ์ของธาตุของกิเลสตัณหาอวาทานและกุศลกรรมทาใจใมีความปลอดโปร่งทีอารมณ์อย่างนี้อารมณ์จิตสบาย เป็นอมตะกรรมฉันทะกับปฏิฆาเดือดขาด,าดมีอารมณ์จิตเป็นสุขเป็นสุขอย่างมากเท่าเท่าที่เราไเคยจะพบกันอารมณ์สบายจะมีอารมณ์อยู่บ,บ้างความหนักอยู่บ้างก็นิดหน่อยเหมือนกับเราเคยแบกช้างแบกช้างมาแล้วมันหนักเนี่ยกลับมาใหม่เอากลับมาแบกเศีกระดาษ เศษกระดาษก็เป็นชิ้นเดียวเล็กๆแค่กระดาษพุทธแกปวลงน้อมพิจารณากันดูไอ้ช้างกับกระดาษพุทธแก้วหนึ่งแผ่นเนี่ยมันหนักเท่ากันไหมความรู้สึกเขาประโยคาวจร์ในระดับนี้จะมีความเบาจะมีความสบายก็ลองเจรนายกันไปว่าการทุกข์ของเราที่มันทุกข์ใหญ่แล้วมันมีอะไรเป็นสำคัญ ที่เราทุกข์กันจริงๆก็ทุกข์เพราะความยึดมั่นถือมั่นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเรามันเป็นของเราแต่เราก็ไม่อยากให้มันเสื่อมมันทูมไปไม่อยากให้มันสลายตัวคือทัดลายจากกันแต่ลมพอเกิดมีนั้นมาในตอนนี้นั่นทุกสิ่งอารมณ์จิตมันมีความรู้สึกว่าทุกอย่างเป็นธรรมดาไปหมดเห็นได้งกายของความเกิดของเราคนดีเขาบุคคลอื่นคนดีเป็นของธรรมดา ความเสื่อมทรงของร่างกายของคนในสายของวัตถุถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาการจะสลายไปของวัตถุแรืของร่างกายของคนอื่นและของเราเป็นของธรรมดาตอนนี้มาในด้านลูกกระธรรมความมีลาบลาบเกิดขึ้นก็มีความรู้สึกว่าลาบนี้มาสลายตัวแน่ มันไม่สามารถจะทรงอยู่คู่กับเราไปได้เมื่อลาบสลายตัวไปก็มีความไม่มีความหวั่นไหวม่มีการสเทือนใจถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาท่านได้ไดยศมาก็ไม่มีความเมาในยศเห็นมีความรู้สิกว่าคนที่ได้ยศวาบรรดาสักดิ์ที่สูงเลี่ยวยศเยสักศีสูง แต่ภายในไม่ช้าไม่นานยศก,ก็สลายไปเพราะการทำลายของตนเองและบุคคลอ,อ,อื่นถอดถอนขึ้นเมื่อทีคนสนโยคงยศใหญ่ว่าตายแล้วประสิทนสภาพของความไมนพู้มียศเห็นว่าการได้รับยศถานดาศัก์ไม่มีความสำคัญของชีวิตไม่มีจิตผูกพันในยศไม่ถือว่ามีความสำคัญ เห็นว่ายศไม่มีความสาคัญแล้วก็มาเวลายศจะต้องถูกถอดไปจะต้องสลายไปด้วยการใายประการหนึง่งก็มีความรู้สึกว่าเป็นของธรรมดาไม่มีอะไรี่ที่น่าสะเทือนใจหรือว่าได้ยศหรือไม่มีไม,มไม่ได้ยศเราก็มีสภาพเท่าเดิมแกล่ลงไปทุกวันนี่คการความทุดโทรมนิทรรนตลอดทุกวันและมีความตายเป็นอดีต ให้มารุมโอโลก,กทำด้แก่คำสรรเสริญนินทาฟังคำสรรเสริญของคนไม่มีความรู้สึกดีใจรู้สึกแวการปกษษติว่าน,นี่เรื่องธรรมดาของโลกว่าก็ต้องมีการสรรเสริญกันเมื่อมีคนสรรเสริญได้ก็ต้องมีคนนินทาได้บางทีบุคคลคนเดียวกันบางครั้งสรรเสริญยินยอเราสิเกือบตาย แต่บางกา่เขาก็ทำลายความสนเสริญด้วยการนินทาเข้ามาแทนซึ่งถือว่าการส่นเสริญนั้นทางการนินทาเป็นของธรรมดาของชาวโลกที่เกิดมาจะต้องกระทุกระทั่งอย่างนั้นอันนี้องค์สมเด็จพระสูงทางมรมรมาสัจสัาไม่ถือเอาเป็นสาระสำคัญโดยทรงแนะนำว่าการนินทาและสั่นเสริญไม่ได้ทำให้คนดีหรือคนชัว่ว ถ้าคนเราทําความดีแล้วใครจะดินท้าว่ายังไงก็ตามทีเราก็ไม่เลวไปด้วยเมื่อเรามีเป็นคนเลวเขาจะสนเสริญว่าเราดียังไงก็ตามเราก็ไม่ดีไปตามคําเขาว่าดีหรือชั่วมันอยู่ที่การควบคุมก,กาลังใจถ้าใจเขาเราบริสุทธิ์ฟุดฟองที่อย่างเดียวใครจะว่าดีว่าชั่วไม่มีความสําคัญเขาจะเป็นนามเราว่าเลวมันก็เลวไม่ได้ มันก็ต้องดีที่ตลอดเวลาถ้าจิตคนเราชั่วเขาจะสนเสริมมันดีมันก็ดีไม่ได้เหมือนกันนี่เป็นอันว่าพพระพุทธเจ้าให้ทรงรักษายกาลังใจเพื่อสาคัญเมื่อกคุมกํางกลังใจให้ดีไว้นล้วมันก็ดีเองไม่ต้องไปฟังคําชาวบ้านเขาการที่เราจะต้องดีเพราะรอชาวบ้านส่เสริมนั่นมันเป็นอารมณ์ของความชั่วตัวนี้ความสุขความทุกข์ของโลก มีความร้อนเกินไปหนาวเกินไปมีความหิวมีความกระหายมีความป่วยไข้ไม่สบายก็ะทบกระทั่งอารมณ์ที่เราไม่พอใจบ้างพอใจบ้างความแก่เข้ามาถึงความตายเข้ามาถึงความพัดพลาดจากของรักของชอบใจจะเข้ามาถึงอ้การทังไลน์เหล่านี้ถ้าเกิดขึ้นถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา เป็นโกธรรมดาที่เราจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ความสมบายใจมันเกิดจิตอารมณ์จิตเต็นสุขเนี่ยอารมณ์ของพระนาคามีมีความสุขใจแบบนี้ไม่มีอะไรเป็นที่รับสัมผัสแห่งความทุกข์มีอารมณ์จิตสบายแล้วตัวสําคัญที่ร้ายที่สุดที่สร้างความสุขสร้างความทุกข์ก็คืออารมณ์ความรักในกามอารมณ์นี้ตัวสําคัญ เป็นตัวสร้างเหตุร้ายให้เกิดขึ้นกับจิตและเหตุให้เกิดขึ้นกับกายถ้าใส่ความรักเป็นสําคัญที่เราจะต้องเศร้าโศกเสียใจก็ใส่ความคลองรักพลั่งากจ,จากไปให้อันตรายจะเกิดขึ้นกับเราเพื่อโทษสาพยาามบัตไม่จะเกิดขึ้นจะต้องประทุษร้ายเส่อกันแล้กันก็ว่าสิ่งที่เรารัก ในความรักที่เล่นในกามารมณ์มันไม่มีสําหรับเราแล้วมันจะมีภัยอันตรายมาจากไหนจะมีความเศร้าโศกเสียใจมาจากไหนตอนนี้เป็นว่ากินเล็ยาหมดไปที่พระองค์สมเด็จพระจอมไทยว่านี่เป็นอาทิจิตสิกขาก็หมายความต้องทรงอารมณ์และได้ความรู้สึกอย่างนี้เป็นปกติมีความเข้มแข็งพอที่ไม่ย่อยพอจะทำลายความดีส่วนนี้ไปจากจิต มันจะส่งอยู่ได้ทุกขณะจิตท,ที่สัชีวิตรเราส่งอยู่ต่อไปศึกษาธรรมะโอสมเด็จพระบรมครูต่อไป,รรอน,อไปนี่เราทบทวนความจำกันว่าริงที่เราศึกษากันมาถึงอนาคามีเนะี่ยแต่ความจริงเนี่ยแท้จริงๆเนี่ยเราถึงไหนกันแนะ่เพราะว่าปฏิบัติที่เราปฏิบัติได้เวลานี้มันถึงไหน นี่ต่อไปอีกสักนิดหนึ่งผมว่าก,การเกล้าวการก้าวเข้าสู่ความเป็นอรหัตผลค่อยๆไปอย่กไ,ไปให้มาแรงนักไปแรงนักขาบินนี่ไม่ดีกับแรงตกถนนนี่ื่าดูสังโยตัวที่หกกับสังโยตัวที่เจ็ดรูปราคะอรูปราคะพระพุทธเจ้ากล่าวว่าพระอรหัตมัก นี่เป็นอนาคามีผลแล้วนะเข้าถึงอรหัตตมรรคก็มานั่งพิจารณารูปฌานแล้วรูปฌานต้วว่าพราะอน,อนาคามีนี้เคร่งครัดมัธยัติในรูปฌานและรูปฌานและรูปฌานอย่างยิ่งต้องควา,ามมีาาจิตเกาะฌานแก่เป็นสําคัญไม่ยอมให้ฌานขาจากจิต ไอ้คำว่าฌานนี่ก็คืออารมณ์กูที่เป็นกุศนเกาะหนักห่กวงมากไม่อยากให้มันคลายอารมณ์อารมณ์หนักไม่ใช่อารมณ์เบาทอนนี้เราก็มานั่งพิจารณาต่อไปว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าถ้าจะเป็นอหรหันต์แล้วก็ต้องพยายามอย่นหลงในรูปฌานและรูปฌานเกินไป จึงทำความรู้สึกว่ารูปประฌานและรูปฌานนี้เป็นบันไดาชนก้าวความไปสูงเข้าไปถึงความเป็นอาหารหันต์เท่านั้นเป็นกาลังที่จะส่งเราไปสูงขึ้นไปจะติดอยู่แค่นี้ตอนนี้ก็เป็นของไม่อยากมันเป็นดน้าโนัสความจริงจะว่าไม่อยากก็ไม่ใช่ถ้ายังโง่อยู่มันก็ติดถ้าเลิกโง่ก็ไปไง,ง่ายๆเพราะตอนนี้เป็นของง่ายแล้ว เพียงรักษากำลังใจส่งรูปประจำเลยหรือว่ารูปประชานให้ส่งตัวแล้วก็มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าเราจะไม่ยับยั้งอยู่เพียงแค่นี้เราจะแสวงหาความดีต่อไปเพาความดียิ่งกว่านี้มีอยู่แต่เราก็จะรายความดีที่องค์สมเด็จพระบรมโครนะนลำไว้ในขั้นต้นคือรูปประชานและรูปประานส่งอารมณ์ไม่เป็นปกติ แต่ก็ไม่หลงในรูปฌานและรูปฌานคิดว่าความดีจากนี้ไม่อยู่ที่องค์สมเด็จพระรูมาโแนะนําไว้ว่าต้องทําลายอาวิชชาความโง่ให้ได้แต่การก้าวที่จะเข้าไปทําลายวิชานั้นจะต้องค่อยๆไปตามอันดับจับอันดับปลายทีเดียวเพื่อที่อารมณ์จะเฟือนั่นก็คือก้าวเข้าไปสู่จับมานะความถือตัวถือตน โย่สมเด็จพระทศพลว่าเป็นตัวกิเลสที่มีความสําคัญอย่างยิ่งทั้งนี้เพราะอะไรเพราะไอ้ตัวมานะความถือตัวเถื่อตนนี่เป็นความลําบากโค์สมเด็จพระพุทธมีพระภาาเจ้าให้วางภาระคือการถือตัวเถื่อตนเสียแต่ว่าการอย่างนี้จะกล่าวไปก็ไม่มีเวลาเพราะการเวลาที่จะพูดหมดแล้วต่อแต่นี้ไปเพราะบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย รวรวมกำลังใจให้ทรงตัวพยายามกำหนดรู้ลมให้ใจเข้านะให้ใจออกให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้าให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกตัวรู้ลมให้ใจเข้าใจออกเวลาฝุกนี่เป็นการฝึกสติสัมปชัญญะแล้นเวลาที่เราจะทำงานทำการใดๆก็ดีต้องใช้อารมณ์นี้ไม่ใช่ไหมาวไนนั่งนับลมให้ใจ ว่าเราจะทำอะไรนึกไว้ว่าเราจะทำขณะที่ทำไปแล้วก็รู้ตัวว่าเราทำแล้วนี่การฝึกรู้ลมหายใจเราออกก็เพื่อผลงานในงานที่เราจะทำเป็นงานควรหรือไม่ควรที่ทำไปแล้วมันดีแล้วมันเร็วรู้ตัวนี่ทรงว่าตลอดวันแบบนี้ไม่ใช่ว่ามันนั่งฝึกรู้ลมหายใจเขาออกกันแล้วเวลาเลิกไปแล้วก็ทำความระยํำทุกอย่างสิ่งที่ควรทำไม่ควรทำก็ทำได นี่มันก็หมายถึงว่าการฝึกมันมีผลฝึกไปฝึกมาไปอยู่กับเทวทัตหมดไม่มีใครเหลือตันนี้ไปเขาจะอะไรยามตั้งกายให้ตรงดำรนจิตให้มันกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาจนกว่า